ก่อนที่เขาจะเสียจริงๆก็มีโอกาสที่จะนัดเจอกันค่แะแต่เราก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันแบบนี้มัน,น,น,นผมมันเยอะมากเลยก็คือ,อ,อคือที่ล่าสุดอะค่ะเหมือนกับเวลาที่อยู่ในกองอย่างเงี้ยแม่เขาจะรู้ว่าแบบ ฟ้าจะใช้ของชิ้นชิ้นหนึ่งซึ่งแบบมันก็ค่อนข้างแบบมีราคาสูงซึ่งเขาก็จะพูดตลอดว่า๋ยวแม่จะซื้อให้นะแบบตอบแทนแบบว่าเราพาเขาไปกินข้าวดูแลเขาในกองอะไรย่างเงี้ยซึ่งเราก็บอกเขาว่าแบบเราไม่อยากได้มันราคาสูงแม่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแบบไม่ได้มีตอนนั้นไม่ได้มีรายรับเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ก็หลังจากถ่ายเสร็จกันไปเราก็ไปรับรางวัลด้วยกันแล้วก็มีโอกาสที่ที่จะได้ไปดันข้าวด้วยกันนะคะ ก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นก็คือแบบพาเขาไปทานร้านซูชิอะไรเย่างี้ซึ่งเราก็รู้ว่าเขาก็ทานแบบทานไม่เก่งอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าแม่ไม่กินไม่ค่อยกินเลยเขาก็จะแบบแม่อิ่มแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เริ่มสังเกตอาการตอนนั้นว่าเขาเริ่มไอบ่อยกว่าตอนที่อยู่ในกล่องเลยถามว่าแบบเดี๋ยวนี้ยังไันนี้อยู่ไหมสูบเยอะหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบค่อนข้างเครียดค่อนข้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มีการน,นัดกันอีกบอกว่าเนี่ยแม่เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าแม่เอาของชิ้นนี้มาให้นะแม่เตรียมไว้แล้วแต่ว่ามันตกแตกซึ่งเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ของชิ้นนั้นต่อให้มันตกอ่ะมันไม่มีทางแตกแน่นอนซึ่งคิดว่าเขาแบบไม่ได้มีปัจจัยพอที่จะจะไปซื้อแต่เขาทุกครั้งที่เขาเจอเราเขาก็จะอยากพูดว่าเออเขาจะซื้อให้ซื้อให้นะ ซึ่งก็แบบเจอกันหลายครั้งและวเขาก็จะเออแม่ลืมบ้างแม่ทําตกบ้างแม่สั่งมาใหม่แล้วเนี่ยแต่ครั้งล่าสุดที่นัดกันคือวันที่16ซึ่งเรามีงานอยู่ที่อยู่เนียหมอซึ่งอยู่ใกล้ที่ผักเขาอะไรเราก็เลยบอกแม่เปลี่ยนจาก ของขวัญนั้นเป็นแบบเราก็แซลว่าแบบเป็นมะม่วงแทนก็ได้จะได้มาเจอกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอะไม่กล้ามาเพราะเขาไม่ได้ซื้อของชิ้นนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยเราได้พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วไม่ต้องซื้อแล้วชิ้นนั้นอะไรเงี้ยซื้อมาหนูก็ใช้ไม่ได้แล้วก็แซลเข้าไปอะไรเงี้ยมก็พยายามหลากจะให้ของขวัญฟ้าเขาก็แบบอันนี้คือเราห็นความตั้งใจมเห็นค่ะก็ตอนที่ถ่ายงานด้วยกัน ล่าสุดอะค่ะเป็นงานโฆษณาชิ้นหนึ่งซึ่งไม่นานนี้อคะ mm ่ะ hmm. เขาก็พยายามโทรหาเพื่อนว่าแบบได้หรือยังของน้องฟ้า mm hmm. อะไรอย่างเงี้ยทำมันคุยนโทรศัพท์ต่อหน้าเราซึ่งเราก็แบบเราก็รู้จักเขาอะไรเงี้ย mm hmm. ก็รู้ว่าเขาพยายามจะทาให้เห็นว่าเขาจะซื้อให้จริงๆเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังเยะคะ mm hmm. ตลอดเ, mm hmm. เป็นน้ําหอม mm hmm. ใช่แต่ว่า mm hmm. เราแค่รู้สึกเสียดาย mm hmm. ที่ mm hmm. ถ้าวันนั้น บบได้เจอกันก็คงดีเงยเพราะว่าถัดมาอีกวันหนึงก็มาทราบว่าเขาแบบเสียชีวิตแล้วอนะไรเงี้ยใช่คือเราจะบอกเขาตลอดว่าแบบมีโอกาสไปทานเข้ากันนะเพราะรู้ว่าเขาอยู่คนเดียวเขาก็จะแบบเหงาอนะไรเงี้ยซึ่งตอนที่ที่เราไปถ่ายงานด้วยกันงานโฆษณาค่ะก็ ก็เตรียมของไปให้เขาอะไรเงี้ยพอรู้ว่าเราเวลาเราเจอเขาจะเจอเขาใส่เสื้อผ้าเดิมๆหรืออะไรก็มเตรียมเสื้อผ้าเตรียมแล้วก็ซอยข้อมือไว้อันหนึ่งก็บอกเขาไว้แบบแบบหนูไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันแบบบ่อยแค่ไหนแต่ว่าให้เขาติดตัวไว้เราก็พูดเป็นแบบพูดพูดตรงๆไปว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีงานก็คือนึกถึงหนูได้นะมีอะไรให้ช่วยแต่ว่าทองทองอันเนี้ยถ้าจําเป็นที่จะขายคือมันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากหรอกค่ะแต่ว่า ไว้กินได้ไว้อะไรได้ติดตัวไปอนะไรเงี้ยซึ่ง <ừ. S 1> เขาก็ร้องไห้<ม>ใช่ค่ะคืออยากให้เขามีอะไรติดตัวไว้สักชิ้นหนึ่งที่ยามลำบากเผื่อเราไม่ได้อยู่ใกล้เราไม่ได้อะไรก็ยังได้เอาอันเนี้ยไปแบบไปใช้ได้อนะไรเงี้าายหนูรู้ชีวิตเขาเยอะด้วยแหละเพราะว่า คือเหมือนเขาก็จะชอบเล่าอยู่ด้วยกันเราจะคุยกันตลอดเร,อเรื่องเรื่องราวชีวิตของเขารวมถึงอาจจะด้วยความที่บทละครม,มาานะที่เราเล่นด้วยกันมันมีความผูกพันค่อนข้างมากมันเลยทําให้ในชีวิตจริงเราก็ผูกพันกันไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันก็จะมีความเอ็นดูแกตลอดเราก็เอ็นดูเขาเพราะเรารู้ว่าแบบคือเขาไม่มีแบบที่เขาอยู่ในแมนชั่นหรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือเขาแบบไม่มีใครจริงๆซึ่งเขาก็จะบอกกับพี่ซันผู้จัดจาก,การหนูอีคนนึงว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่ส่งไลน์ให้ตลอดรู้ไหมว่าแม่เนี่ยส่งให้ปลอดตึงทุกวันถ้าวันไหนแม่หายไปสองวันเนี่ยคือขึ้นไปตามที่ห้องด้วยนะแสดงว่าแบบแม่ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ยังพูดเล่นพูดแซวๆกันซึ่งล่าสุดที่ส่งให้ก็วันที่16บหกอะเป็นงานโฆษณาเกี่ยวกับผมค่ะ ก็มีฉากที่เป็นการล้อเลีเยนภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้อ่อแน,น่ใช่ค่ะคือจริงๆก็คืออยากพาเขาไปทานข้าวพาเขาไปเที่ยวบ้างยอะไรเงนนี้ยเพราะเราก็รู้ว่าแบบช่วงนั้นครู้แล้วว่าแม่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าไอหนักมากๆ ไอตลอดเวลาแม้กระทั่งแบบเราถ่ายทําโฆษณากันอยู่เนี้ยก็ก็จะเขาก็จะไอตลอดซึ่งเราก็รู้ว่าแบบเออคอยดุเขาเรื่องที่เรารู้ว่าแบบเขาเป็นคนแบบสุบุหลีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบแม่อีกแล้วนะอะไรเงี้ยจะคอยดุเขาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบลูกแม่เครียดแม่เหนื่อยแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นฟิลนั้นแต่ก็เลยว่าแม่ก็รักเรามากเราอยู่ได้แม่ไม่โกรธเลยเขาก็น่าจะ เอ็นดูเราพอสมควรอะไรเงี้ยเพราะถ้พาพูดถึงตอนที่เราคุยกันในรถเราอะไรเงี้ยเขาก็พูดกับหนูว่าชีวิตเขาตั้งแต่เขาคือเขาใช้คําว่าตั้งแต่เขาแบบล้มมาเนี่ยเขาไม่เคยเจอแบบคนที่ให้อะไรเขาเลยไม่เคยมีใครให้ไม่เคยมีะข,ของติดตัวอะไรกับกับเขาเลยซึ่งสร้อยนั้นก็เขาจะแบบเก็บไว้อย่างดีงะอะไรเง,งี้ย หนูยังไม่รู้เลยว่าถ้าหนูก,กับโฆษณาตัวนี้ออกมาแล้วความรู้สึกเรามันจะยังมันจะมันจะแบบมันยังจะต,ะตะลกอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเนื้อเรื่องมันค่อนข้างสนุกสนานแต่ดูแล้วอาจจะเป็นความทรงจำที่ดีค่ะอย่างน้อยก็เรานอกเหนือจากภาพยนตร์ก็ยังมีผลงานร่วมกันอีกค่ะคือสร้อยเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก เพราะว่าดูจากข้อมือแม่อะไรเงี้ยเราก็หาเล็กๆมาให้เขาซึ่งน่าจะให้กับทางหลานสาวของของของ,ของแม่สีดาครับก็เอาจริงก็ยังแบบชอบอยู่นิดนึงเล ทุกคนเลยครับก็ที่ได้ข่าวก็ช็อกแล้วก็ทําตัวไม่ถูกเหมือนกันว่ายังไงต่ออะไรแงี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในกองพวกเราแบบผูกพันกับแม่มากๆเพราะว่าแม่น่ารักกับทุกคนเลยครับแม่จะชวนคุยชวนเล่นตลอดอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังตลอดครับสอนตลอดว่าแบบเออนี่นะเดี๋ยวอีกหน่อยหนูดังแล้วแบบอย่าลืมแม่นะ อย่าลืมอะไรแบบนี้นะหนูต้องทำตัวแบบนี้นะอะไรแบบนี้ครับก็คุยกันว่าคุยติดตลกกันบอกว่าถ้าหนังออนไปเราทุกคนน่าจะไปรับรางวัลพร้อมกันอะไรแบบนี้ <c ười> <c ười> ใช่ก็ยังยังไม่ได้ไปไปงานกับแม่เลยใช่ครับก็ก็เสียใจครับมีอะไรบ้างที่เก่งแบบเดี๋ยว้อง งว่าแม่สู้ไม่ถอยจริงๆนะแม่แม่ทําให้รู้ว่าแบบแม่ว่าเจอปัญหาอะไรเราก็ยังยิ้มสู้กับปัญหาได้ตลอดอะไรอย่าี้ถึงลึกๆข้างในมันมันจะเก็บอะไรไว้เยอะมากๆอะไรแบบนี้แบกรับความรู้สึกอะไรไว้เยอะคือเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่แบกความรู้สึกอะไรไว้แต่ ดูแค่รู้สึกว่าแม่สู้มาเยอะมากครับเดี๋ยวมีโอกาสคุยกับแม่บ่อยไหครับจริงบ่อยบ่อยมากเพราะว่าเราเข้าซีนด้วยกันบ่อยอะไรงเงี้ยแล้วก็มีซีนที่แบบบางซีนวาดซีอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามแม่ว่าแบบแมบบ่เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยสมัยแม่เขาทำยังไงแม่แบบว่าช่วงที่แบบแม่จะชอบเล่าเรื่องตอนที่แบบลูกได้บวชอนะไรเงี้ย แ้วมันก็มีแบบซีนที่แบบตัดผมเราย้อนกลับไปนก็แบบคูยเยมากกว่านี้เลยอยากฟังเรื่องที่เขาเล่ามากกว่านี้้อรับใจที่ีต่อแเสงีเจไว้ในใจผมว่าแม่มันมีความเป็นเด็กอะอตลกตลอดอะไรเงี้ยมัน ไม,ม่แม่กัายุแม่นะเป็นคนแบบชอบเล่นมุกให้เราขำอะไรเนี่ยแล้วก็แบบบางที่เรามีซีนที่เราเข้าด้วยกันมนาะแม่ก็ทำให้มึงแบบบรรยากาศมันแบบดีเลยคือครั้งแรกที่ผมเจอแม่ผมเข้ามาแล้วผมก็แบบตามสไตล์เด็กวัยรุ่น่ก็แบบว่าให้แบบว่า้แบบ ไหวอะไรไม่รู้อ่ะแม่ก็บอกอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนการไหว้กันใหม่นะก <c oughs> ็แม่เขาบอกว่าอ่ะไหว้ยอย่างนี้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเจอผู้ใหญ่เขาจะได้แบบไม่รู้สึกว่าเราแบบไม่มีวาญาอะเลยเออโอเคครับแม่ตอนนี้แบบผม,ผม,ผมตั้งใจทุกครั้งเลยที่ไหว้เพื่อนอย่างเงี้ยก็เป<ต><ต>็นคำสอนจากแม่เลยใช่รู้สึกไหมแม่รายละเอียดเที่น้อยแม่ใส่ใจทุกอย่างเลยการไหว้การ ใช่ใช่คือแม่เขาจะแบบเราเรื่องช่วงที่เขาเป็นนักแสดงว่ามันแบบยากลาบากขนาดไหนอะไรให้เขาเห็นว่าทุกวันนี้เรามีเราต้องแบบให้คุณค่ากับในสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยิ่งสี่เดือนาจะติดตัวเราไปตลอดไมแน่นอนครับผมว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบทาไม่ได้มันต้องมาจากคนที่เขาผ่านอะไรมามากมายมันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงมันเป็นเรื่องของชีวิตด้วยเพราะสอนให้เราเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นด้วย ใใมแม40ปีม่่ไดยย้ตัวเราฐานะที่บบัดเปนบบนงเรยงง้เรา,เราความันนั้นเขาก็มีโอกาสได้รับด้วยกันครั้งหนึงค่ะโควันนั้นก็แบบเขาก็ดีใจก็ยังถามเลยแบบโอ้ยแบบจริงเหรอลูกแม่จะได้รางวัลไหมเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีชื่อเข้าชิงอนะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอวันที่ได้ก็กรีดใหญ่ดีใจใหญ่ก่อนที่จะขึ้นเวทีแล้วก็เป็นตามที่เขาพูดนะคะก็คือ,อตั้งแต่เลน่นภาพยนตร์มาหรืออยู่ในวงการมานี่คือรางวัลแรกของเขาเขาก็พูดคือพูดเหมือนคูดคำว่าแบบแค่นี้ก็ตายตาหลับแล้วอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคำลาเลยค่ะเพราะคิดว่าเขาคงดีใจจริงๆหลังวันแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่คับแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันมันจะกระทนหนันกระทนชิดขนาดนี้เพราะตอนที่เห็นข่าวตอนแรกเราก็ยังแบบข่าวมั่วหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆเหมือนอิงฟ้าคือแบบเห็นเป็นโพสต์มาก่อนนะอแล้วเราก็แบบ ยังไม่ชัวร์อะไรเงี้ยก็เลยโทรถามหลายๆคน,นก็ยังไม่มีใครชัวร์อะไรเงี้ยจนนิ้งฟ้ามันทวิตมาว่าแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงตอนเราเราก็แบบเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เสิร์ชข่าวอ่านอยู่สักพักหนึ่งก็แบบเมื่อผมทํางานไปแล้วกลับมาอีกทีนึงก็คือข่าวออกแล้วอะไรเงี้ยเออทางผู้ใหญ่ GDH ค่ะโทรมาว่าแบบแม่เสียหนายนะ้าอะไรเงี้ยใช่ค่ะ คือหนูดีใจมากที่รู้ว่าแบบวิมานหนามเนี่ยทำให้ทำให้แม่เขากลับมาเล่นแสดงมีภาพยนตร์มีอะไรติดต่อมาแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาแบบถ่ายเรื่องไหนเรื่องไหนเขาจะเล่าเวลาเจอเขาจะเล่าไ้ฟังแม่ถ่ายเรื่องนี้อยู่นะลูกนะแม่น,นั่นนะี่อะไรอย่างเงี้ยคือก็ก็ดีใจไปกับเขาที่แบบเขาสามารถกลับมาอยู่ในจุดที่เขาแบบที่เขารักได้ กงอยากให้แม่มีความสุขครับเดินทางไม่ต้องเหงาแล้วคบมีความสุขกับพี่อออ จริงแม่จะเล่าให้ฟังนะว่าคิดถึงลูกชายอนะไรย่างเงี้ยตลอดแล้วเรื่องลูกชายให้ฟังแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เจอกันัน้งล่าสุกก็ยังเล่าเรื่องลูกชายตลอดเลยเพราะ mm. คิดว่าแม่ก็น่าจะแบบได้อยู่กับลูกชายที่แม่แบบคิดถึงแล้วอนะไรเงี้ยก็อยากส่งแม่ได้รอยยิ้มมากกว่าแบบไม่อยากแบบเศรนะ้าอะไรอก็ขอให้แม่แบบพักผ่อนอย่างสงบแล้วก็เราก็จะทำแบบสิ่งที่แม่สอนมากก็จะจำไว้ตลอด ก็หนึ่งอย่างที่คิดว่าแบบตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือคงถึงเวลาของเขาแล้วค่ะที่ขอให้การเดินทางของแม่ในครั้งนี้ได้เจอกับพี่ยอบได้เจอกับออคนที่เขารักแล้วก็อย่างที่น้องเก่งบอกจะได้ไม่เหงาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแค่อยากจะบอกว่าเสียดายที่ที่หนูมาช้าไปนิดเดียวไม่งันก็คงจะได้ทานข้าวนอีกสักมื้อนึง